เฮ้ยกระโดดเล่นดีกว่า ทำไมมันกระโดดสูงจังวะ Oh my god อ้าวเอ๊ะมันเป็นอะไรวะ เอาล่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอน ในเออ นะคะวันนี้ก็ เราก็มาพบกับเกม Minecraft นะคะก็หลังจากที่ดู intro ไปแล้วนะคะนั่นแหละคุณจะทำแบบนั้นให้ดูวิธีการทำนั้นมันง่ายมากก็แค่คุณก็แค่ เข้ามาใน Toolbox นะคะไม่กด add ตรงนี้ กด กดไอ้ตรงจัมโบนะฮะ ปรับให้ร้อยยี่สิบแปด อันนี้ก็ปรับเต็มนะฮะ Infinity ฮะ ค่อยๆดูนะ <laughs> ไม่ใช่ ยิ่งว่าแบบ ไม่น่ากระโดดเลย เห็นไหมคะมันจะประมาณเท่านี้นะฮะ <laughs> ไม่ฉันจะกระโดดขึ้น ไม่ ทำไมฉันขึ้นไม่ได้มันเนี่ยวู้ขึ้นแล้ว ไม่ฉันตายแน่เลยเราปรับเป็น survival ละ เอิม เดี๋ยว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 ไม่เอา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 ไม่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  มาตาย มาตาย เดี๋ยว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  โอเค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  มาตายบน Nether โคตรเถื่อน เป็นไงวะ Nether
ถ้านายพูดความจริง ไม่มีใครไล่นายออกหรอก
ช่วยผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมถูกไล่ออกไม่ได้ ผมยังมีหนี้ที่ต้องใช้อยู่
ฉันจะพยายามช่วยนายเต็มที่เลยนะ
นะคะ ถ้าผมเผลอไป overworld นะฮะวิธี overworld นี่แบบ teleport ไปแบบ
ขอบคุณ
Oh my god นะ Oh my god เลยนะ overworld เนี่ยเออเนี่ยเรามา อยู่ในเนี้ยได้ไงก็ไม่รู้
กลับบ้านไปได้แล้วมันดึก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะครับ
ไม่ต้องหรอกบ้านอยู่แค่นี้เอง
เดี๋ยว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  ยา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  โอเคฮะกลับมา กลับกลับกลับมาแล้วนะฮะ
คุณชายฉันมีเรื่องให้นายช่วย
โอ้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 
องค์กรลับที่ก่อตั้งขึ้น รู้ไว้นะ ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับพี่สาว
ไม่
ฉันก็ไม่ได้อยากให้คุณมาเป็นพี่เขยฉันเหมือนกัน
อืมอืม อืม
คุณให้คุณเสน่ห์ไปสิว่าคุณไม่อยากแต่งงาน เพราะว่าคุณรักคนอื่นอยู่แล้วอะ พี่สาวของฉันจะได้ไม่ต้องมารับเคราะห์ ได้เจอกับคนที่เขารักจริงๆ แล้วคุณเอง ก็จะได้รักคนที่รักคุณจริงๆเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้ยไม่เอาเอาเลยอ่ะ
คุณแซลลี่
น่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำให้ ทำไมเนี่ยฮะอย่าไปโอเวอร์นะ เรียกว่าไปสวายวอล แล้วก็แอด เออ แอดได้ทุกอย่างนะที่อยากทำนะคะอ้าวสวัสดีหมู ฉันจะมาหาพวกแกทุกๆวันนะนะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะนายต้องทึ่งแน่ๆเอาล่ะทำเลย ทำอะไรเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้นะไม่